ทางเดียวนี่
บ่เป็นเนาะเฮาเคย
นี่เอาเท่านั้นนี่อันนี้นะ
อืม
อันนี้มองเดียวเลย
ให้เนี่ยมันหลายไปให้ในปลานะ
เฮ้ยจูบบ่โดนไปได้เนาะ ถังนะถังสองร้อยห้ามจูบใส่
สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีนะคะสวัสดีตอนเที่ยงอยู่ที่
เดียว
อันนี้ว่าทั้งสีอันอันนั้น
ป่าทุ่งนากำลังจะทำกับข้าวกินอยู่พี่น้อง ลุยปลาแล้วก็จับมา
ว้าวก็ได้แต่หน้าเลย
ไปได้ซะ
ปิ้งต่อค่ะกับส้มตำ
โอ้ยหน้ามันใกล้ๆกันหน้าตรงแต่หน้ากระเดกันแต่หน้าบักยาวนะ
ถอดตรงนี้นะเนาะ นี่
เออ
จูบขาโลดบอกฟังเพิ่น
ไปจูบน้ำไม่ใส่อาบนะน้ำขี้ต้มนี่นะ
เออ
อุ้ย แล่นลงหัวแล้วก็แล้ว
โอ้ย
แล้วนี่นะ
จ้าเพิ่นนะ
ถ้าแม่งกูหลักกูสิหลักกูหาเครื่องกูแล้วโหกไปนี่นะ
มันโอ้ยเวลาครับไปขนหนอกขนน้ำมันง่ายได้น้ำทั้งไงเป็นใหญ่ๆนะแป๊บเดียวได้ไปเห็ดนะเต็มได้ไปน้อยๆนี่นะ เราแก่น้ำไปนั่นไปนี่นะไว้คืออย่างนี้
โอ้ยก็เป็นหิว
เป็นน้อยๆนี่แห้งเถอะได้
เครื่องตัดหญ้าเขาบ่อยากบ่อยากเอาเนี่ยเอาเนี่ยออกเอาเครื่องตัดหญ้ามาใส่ก็ได้บ่เป็นหยัง
เออมันก็ได้คือกันเนาะ
เขานอนบ้านได้เฮ็ดเฮ็ดแปลงเครื่องได้อีก
ไปเห็ดตายตอนนั้น
มันเป็นยังหัวเทียน
เวลาเขาอันไส้แล้วแล้วเอาน้ำมันออกแล้วปิดอันนี้เอา เขาบอกให้เปิดน้ำมันข้างเลยวาวนะ
อัน พวกเครื่องตัดหญ้านี่วะเอาแล้วมันซื้อเครื่องใส่บ่
กำลัง
หมอเขาสั่งมาประสูบเลย
อันนี้เราใส่
ไปซื้อมาสามพันกว่าบาท
ถ้าอยากกันนะก็
แกส่งเสื้อจากไว้ไว้มาแกเสื้อ
ซื้อหางมาใส่
ไม่
จาก
สามพันค่อยซื้อ
อย่างเงี้ย
เอาอันห้อยตีนเด้ออย่าไปกลัวมันเด้อ
มานะ
กินข้าวจังลงกินข้าวจังลง
ให้มันนั่น
แต่ก่อน
ให้มัน
หาเงินได้ยังก็ซื้อมาไว้ซื้อไว้
คือบ่ตาม
บ่บ่ตามบ่ใส่
นี่จ้ากำลังปิ้งปลาค่ะ
อ่ะเฮ้ยมาตำ
บ่ตำบะแซ่บบดสีมือแล้ว
บ่ได้กินดอกมื้อนี้นะมึงค่ะ
ตำดุโพดดุโพหลายแล้วไปแบบตำบะแซ่บพอสิว่าซะ
ยังไง
มาพี่ตอดก็มาพี่แป้นตอนเฮาแต่
มาเพ่มาเพ่เอ้ยจิ๊ก
เหลือง
ว่าพอ
เอาออกให้นั่นแล้วเป็นพอ
ไปตาแซ่บเลยนะ
ปิ้งปลาเข่งนะคะอย่าชัว
โอ้ยมันต่อจะหาแม่นี่เนาะ
เด้ <laughs> บ่เจ็บบ่แตะตอดนะ
เฮ้ยทุกคนบ่มีแบบว่า นี่ได้เลือกปลานี่
เนี่ยดีก็นั่งอยู่ซื่อๆนะเอาปลาซิวมาให้เลือกนะ
ดัง
เจ้าอย่าอาดาเฮาเด้อเฮาเลือกปลา
ไม่อ่ะ
อย่าให้ตี จะท่าย
เจ้าสิช่วงไปยันอีแต่แรก
อายอย่างเด้
ส่งน้องขาดเศร้าอยู่นะ
มาเปิดแอร์
<laughs>
เย็น
เปิด ใส่มักเมานะ
มักปลาดำมวยมักเมา
ในใส่สักก็บอกมากินแน่
แตงต่อจนเนี่ยจน
แดงอยู่ในใจ
จ้า
อยู่แต่หมักหมา
จ้า
ต่อได้ใส่
อีโตน
มันไม่ได้อยู่ดีดีดี
ต่อใช่ฮะ
สูงเสือ
เออ เออนี่เด้เอานี่มาท่ามึงใหญ่ท่าให้นี่
ก็เริ่มแดงเลย เอายัง
พี่กินข้าวแรกแล้วไปหาน้ำมันน้องไอ้จิ๊กเด้อผู้หาเป็นนะ
หาบ่เป็น
หาผมเป็น <laughs> ปฏิเสธแล้วจะได้ไปผู้เดียวว่าจะ
เอามามาใหญ่ท่าให้นี่
ไปเป็นหมูไอ้จิ๊ก
พาเพิ่นไปไปหาหน่อไม้
โอ้ยมันก็ไปแล้วมันก็ว่าซื่อ
เริ่มนูเลยบวมขึ้นเลย
แต่อีตูน
แต่ตอด
นั่นแหละ
มันบ่ตอดตาเพิ่น
เมืองเมืองเมือง
มันอยู่ในห้างมันอยู่ในไม้
ถ้าจักแม่ต่อจักแม่ แม่เดียวนี่แหละ
ตรงนี้แหละ
แต่ตอดคือบตอดบักผู้น้อยนี่แซง
เอามันปลาหำแลนมึง
ไอ้มันอยู่ต้นไม้
มึงอยู่ใช่ไหม
ถ้าแบบปีนต้นไม้
บ่
เจี๊ยบบอกมันเศร้า
ส่งมีอยู่บ่
อ้าว
ส้มตำไม่มีส้ม
หมักนาวกับโบมี
ไปปุ่นหางมดแดงมา เคยกินมาตำหงใส่หมดแดงแซ่บสิตาย
นี่บ่เป็นเนาะเขามากอกนี่นี่เป็นมะกอกสุกเดี๋ยวนะ
คือบ่มีบ่มี
ฮะกกปูแคมพุ่นเนาะกอก
กำลังจะตำส้มตำตำแบบบ่มีส้มเต็ม
ตำบักหุ่งบ่มีสุก
สบายป่าลุง สบายป่าลุง
ฮะ ก็ไวๆเอาดิ
พี่น้อง สวัสดีพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาจิจวดจักบาทเด้อ เหลืองแอมแต้ม
เออนี่ไม่น่าพ่อมึงก็ปูกังนะ จูบปะไว้หันแล้ว
นอนเฝ้า คนมาก้อน
แขกบ่ได้รับเชิญ
อ่ะเอาที่เอาเข้า
มามามา
ร้อนเหลือเกินอ่ะ
มาปะไว้หันแล้วนะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
กินเลย
มาเด้อ
เลือกเลยให้หน้าทงยางนะอ่ะใส่เอาน้ำแข็งนี่นะใส่จักหน่อยมันจะมุนเอา
ก็มันยังมีขี้ดิน
มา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 
มือหมกหลายให้งาม
นี่งาม มากินหมักเมามันเกลือ มันเหี่ยว
ตัวนี้น้อยกับมันนะจะสิปลาเค็งใหญ่เขาเลี้ยงแซ่บแต่ปลาตัวใหญ่
เอาพี่มาล้าง
มันไข่จังขาย
มันสิไข่บ่เฮ้ย
จาก ปลากระเจ้าขายอยู่เทียบกับไข่ใช่ไหม
บ่
ตามร้านสดตามน่ะปลาเค็งปลาหมอใหญ่นะไข่เขาอะ ไข่แน่นๆนะแซ่บเลยนะ
จะเอาตัวนี้จ้ะ
อ้าว
เพิ่นสินั่งเบิ่งอะนะบ่เพิ่นบ่เคยเห็น
เผาปลา ปลาลายและเผาปลา
อืม แป๊บนะ
ฮะบ้าฮะ
ไว้เด้ออดำนี่แห้งเลยว่ะ
คือก่อนแล้ว
ไม่ค่อยบอกกินขาวไปก่อนแล้ว
มันนี่เนาะข้าวหมู
ฉันไม่กิน
เออแซ่บแซ่บ ข้าวอยู่ไฮอยู่นา
แซ่บแซ่บ
ปิ้งปลาเค็ง
สองคนน่ะบ่กินเลย
กินเลยเฮ้ย
กินแล้ว
เสือคือเปียกก็
แต่ถ้ามันงามนี่
เออ
นั่งทั้งที่เลย
กินปลายังบ่สุก
อืม
อืมน้ำถึงนะ
ใจ อยู่กลางไหกลางนา
เต้นตอดติ
เอาไว้มาจอย
ต้องใช้เต้นโต๊ะผูอยู่
กินข้าวพา
ต่อสติ
เนี่ย
พานาจิกไปหาอันนั้นเด้อ
ไข่
ตาจิมาหาใหม่เด้อ
ตัวสอง
มันกันแล้วไปหาหน่อไม้เด้อ
ห้างหนึ่งห้างแรงอีกห้างหนึ่งห้างห้างห้างคลิป
เดี๋ยว
ขึ้นประมาณนี้
แม่ ห้างหนึ่ง
จื้อไว้บัดนี้นะอย่าเลิกขึ้นต้นไม้นุ่งมากขึ้นต้นไม้
ไม่ขึ้นจอง มันไม่รู้จะมันเขาจอกมาแบบบูมาปุ๊บปุ๊บเขา
ต่อจะโต
เนี่ย
จ้ะ
มันว่าเขาปัดแล้วมันปัดเขากระเลน
ต่อจะ
ฮะ
ต่อจังแม่ล่ะ
ปัดยังตอดกู ต้นหนึ่งครับปี เออ มันเคยตอดอีนี่เลยเทื่อหนึ่ง หนึ่งต้นนะแม่
เราเพิ่นแตนตอดเนาะเสียงสุดเซล
มันคือบอกไข่จ้ะ มันไข่หรอ
ป่านี้
อย่าพลอยเอาอันนั้นได้ใส่ เอาพี่เพิ่งบอก
อืม
ป้า ไปที่
ปลาเค็งมันนี่ เขาเห็ดลาบได้ไหมเนาะ
ก็ยังตอกกับสายมันงอดตอกเขาก็ขาจะขาจะไปหาหมอ
อะไร
มันงอ
ตอนไหน
บ่เคยเผื่อ
ตอนไหน
เนื้อ ตัวน้อยๆตัวน้ำตาลนะมันงอดไม่ไข่หรอ เดี๋ยวคือขาจะรุดออกเลยปวดอันนี้นะมาปวดแล้วมันแรงมันปวดอยู่กกขาไปจ้ะ
อืมก็มันแดนฮอตนั่นอีปีนะพ่อใหญ่เนาะ
อืม นอนหายไปพอดีเจ็บ
ผู้วันเนี่ยเนาะ
บาปเนาะ
มันลงมาดีกลางหน้าก็ยังมานำอยู่
ดมกลิ่นมา
น่านะอีดำ
พุทธวันนะ
อืมอีดำมานั่น
พ่อเอ้ยน้อมเนาะบ่ได้ธรรมดาเด้อ
อะยังบ่แม่
อยู่ได้ทุกที่
อืม ห่วย โอเคมึงกลเลย <laughs> คือดังกึกรถแท้
ลาบ
คนทำ
คิดว่ากลเลยได้
เจ๊
ว่า
หยาช้าหยาจะห้าโมงแดงเลย มาพ่นน่ะห่างผู้ยี่โดด
ต้มนะ
ไม่ตบแล้วใส่ตำหุ้งตำหุ้งมีบักสม
ใส่หมดแดงกับแซ่บได้ตำหูแต่ก่อนยังตำใส่หมดแดง
ไม่ใช่ มีของน้ำ
อืม
มักหน้าคอยใช้ตะกร้าไป
ใส่ทั้งถึงนะไม่ใช่นะ
ใส่
เจ้าเจ้าเอาไปใส่แจวบ่
แจ๊
แซ่บคือเก่าเนาะพี่เนาะ
ที่ยังตัวน้อยๆกับไข่
ไปไปเอาฮะ
กระแดะเนาะเฮ้ยน้อยๆก็ไข่
อืม
จะคนเฮาได้สะ ไปเจียจึกมันก็บ่ใคร
อะไร
สิบสามสี่แลนด์ผู้บ่าวเด้อ
ซ้ำมันขับฟ้าขายที่นอน มาเจ้าให้โอ้ยเฮาว่าสิ ขนาดนอนนุ่มๆก็ยังเฮ็ดกันยังบ่ได้ลูกเฮาว่า
<laughs>
เป็นที่นอน
ตะไข่ปลาเนี่ย
เป็นที่นอนใหม่จะมาได้ไหมละ
จักเด้
เออเปลี่ยนท่าไหมเฮ้ย
เป็นนั่นที่นอน
ตัวมาจะคืมน่ะ
เป็นน้ำท่า
ไม่ใช่ก็เอาเขาซอกเบิดไข่ดิ
เขาบ่ท่วงโลด
เขาเบิดพวง
<laughs>
ใช่เราหายนะ ตรง อยากอะ
เออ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 ฮอนฮอนฮอน
ถามสิตัวนอน
นั่งดีๆลูกนั่งดี
มันไข่
อืม
อืม โอเคมันมี
แล้วลูกยากอะไรยากเนาะ
หมดทางใคร
นี่เราปลาเค็งนั่น
ปลาขาวด้วยมัน
เออแนวมัน <laughs> แนวมันมันปลาเค็งกับมันครับ
เมื่ออื่นจูบยังไฮรูมของเรากัน
มีใช่ปะ
นี่นะ
ลงลงไปแล้ว
เขามีปลาเค็งเขาไม่
มี มีเสียงบอนอยู่
งานมันชมเนี่ยไปอ่ะน้องบวม
เราพี่เป็นอยู่บ่
มากในป่า
จะไปบอกแล้วเขา
เอาอย่าง
น่ามาสิหิว
เธอนั่งน้ำแห้งก็สิเบิ้งนั่งเบิ้งเครื่อง
มันจะดับเนี่ยได้เตรียม
เอาจุ่มน้ำ
รับเองเออ
ลามกระดับนะ
จับจุ่มน้ำ
เห็นไหม
ไปปานอันอนุยวางอันโหเต่า โหเข่าเรือนเก้าเรือนสิบอ่ะ เรือนสิบ ไปเอาไปตองอยู่อัน ทงปักห่วยพัดไปปิดน้ำมันข่อย คนมามากุมติดรถก็บ่ได้ปูหุยมาติดให้ ปูหุยก็ติดบ่ได้
เราเรื่องพี่ตัวสวยสิฟัง
บ่ได้พัดเราว่าเขาปิดน้ำมันอ่ะ
มาหาเฮ็ด
อืม
มาน้ำแน่ก็มีแต่ปฏิมาเอาไปเป็นแนวได้ปะว่าหื้นปะเตีย ไปปิดน้ำมันรถละน่ายังมาจุงเหือแตกเหือแตก
ฮ่าคนเอ้ย กระบาบเนาะ คนแห่งผู้น้อยอ่ะฮักกระบาบครับ
มื้อนี้เราก็หาลูกแล้วแต่เราจะหาโดยมันสำเร็จ
นี่ออกมาแล้ว
แล้วก็รอหา
เทิงกับตาเฮ็ดเทิงจุงรถไปเงาตามยังจ้า
ใครจะอยู่นานนะ
รถบติดเตีย
โอเค
กระบาบบ่แห่งตัวน้อยอยู่
โอเคมา
หยิบบาไปได้บนได้ก็มีแต่เหล้าบนได้ก็มีแต่เหล้าบนแต่ท่านนะจักเถื่อ
ละไว้บ่เตีย ปิดน้ำมันรถให้ไปซ่าซะเตีย
บอกแล้วเราเมื่อยแล้วยางมือ
<laughs> ข้อหาหมันใจ
ปีนี้
ใครดอกแล้วก็สิจมรถบ่ได้จมคนน่ะก็จะรถตายดับรถตายว่ายสิดับก็ได้แล้วว่าจ้ะ
อืม เขาจะหูจักมันเขาปิดน้ำมันโอ้ย หาขวหาขว
เฮ็ดปวกก็สิเศร้าอ่อยแล้วเนาะ
ผู้เดียวนะเต้หวงนะเต้
ผู้แบ่งเอื้อยกินนั่นแหละเออกินบ่
เลยกินอะไรพอแล้ว
เอื้อยกินอะไรเนี่ย
เราหูแล้วผมมีไผดอก หูน้อง น้องชาย เอา
แซงเกือบจุดๆยังบ่ดับเทียเอาสิแห่
เดี๋ยว แน่นาว
น่าอ้วนขึ้นนะเนี่ยดีใจจังเลย นอกจากฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ก่อนนะคะสิขึ้นไปเถียงก็จ้า ขอบคุณทุกคนเด้อที่จะติดตามกดไลค์กดแชร์สะออนพักคันแง่งนะโพดโพ เป็นป่าอยู่ ปัดบอนบ่มีบ่มีคือบ้านแม่น้องตีแต่บ่ได้มีจักดี สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า